สวัสดีครับ วันนี้พวกผมสามคนจะมา ต่อวงจร แบบฝึกหัดบทที่ หก กันครับ
ก็นะครับผมไปดูกันที่แบบฝึกหัดที่ หนึ่ง เลยนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมเรากำหนด library ให้บอร์ด Arduino รู้จักกับ ตัวหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผมแล้วก็กำหนดอ่า integer เป็น VR คือก็คือ ของพอร์ตนะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็ตรงนี้นะครับผมกำหนดขา แอล อี ดี ที่ หนึ่ง เป็น input นะครับผมโดยใช้ขา ที่ สิบสี่ ใน ในกฎของ จี พี ไอ โอ นะครับผมแล้วก็ กำหนดขา แอล อี ดี ที่สองนะครับผมเป็น output เหมือนกันนะครับผม โดยใช้ขาที่ สิบสอง ในกฎของ จี พี ไอ โอ นะครับผม แล้วก็ serial begin ก็คือกำหนดความเร็วของบอร์ด ความเร็วในการอัปโหลด ของข้อมูลนะครับผม เก้าพันหกร้อย นะครับผม แล้วก็ แอล ซี ดี begin ก็คือเป็นการเปิดใช้งาน ใช้งานจอ แอล ซี ดี นะครับผม ก็ไปต่อกันที่ void loop เลยนะครับผมก็คือกำหนด แอล ซี ดี sensor ก็คือบรรทัดแรกของ แถวที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ print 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 คำว่านะครับผม port value นะครับผมแล้วก็เท่ากับนะครับผมก็โดยการมี delay สอง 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 สองร้อยนะครับผม แล้วก็ วี อาร์ แล้วก็เท่ากับก็คือ analog read ที่รับมาจาก ขา เอ ศูนย์ นะครับผมแล้วก็ แล้วก็ไปกำหนดเซนเซอร์อยู่ที่ ที่แถวที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็รับค่ามาจาก ตัวแปรที่เรากำหนดก็คือ วี อาร์ ครับผมแล้วก็ มาแสดงผลในใน ใน ในด้านหลังของคำว่าเท่ากับตรงนี้นะผมเป็น ค่าที่รับมาจากตัวแปร วี อาร์ ครับผม ก็ตรงนี้ผมเป็นเป็นเงื่อนไขนะผมถ้าค่าที่รับมาจาก จากตัวของพอร์ตนะครับผมมีค่า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับผม หรือและและมีค่า น้อยกว่าหรือหรือเท่ากับหนึ่งร้อยนะครับผม ไฟหลอด แอล อี ดี หลอด แอล อี ดี ที่หนึ่งจะดับนะครับผมแล้วก็หลอด แอล อี ดี ที่สองก็จะดับเหมือนกันนะครับผม แล้วก็จะ ไปตั้ง cursor แล้วก็ print print คำว่า แอล อี ดี หนึ่งเท่ากับ off นะครับผมแล้วก็ แอล อี ดี สองเท่ากับ off เหมือนกันนะครับผม ครับถ้าเข้าเงื่อนไขที่สองก็ ค่าที่รับมาจากพอร์ตนะครับผมมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่งหรือ มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับห้าร้อยนะครับผมหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ที่สองกับที่หนึ่งก็จะติดนะครับผม แล้วก็จะแสดงบนหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับผมว่า แอล อี ดี หนึ่ง on นะครับผม แอล อี ดี สอง on เหมือนกันนะครับผม ครับผมเมื่อเข้าเงื่อนไขที่สามครับผมถ้ารับค่ามาจากพอร์ตมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับห้าร้อยหนึ่ง หรือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งพัน นะครับผมจะจอ แอล ซี ดี ที่หนึ่งก็จะดับนะครับผมแล้วก็จอ แอล ซี ดี ที่สองก็จะติดนะครับผมและก็จะ แสดงข้อความนะครับผมจอ แอล ซี ดี หนึ่งเท่ากับ off นะครับผมแล้วก็จอ แอล ซี ดี สองเท่ากับ on นะครับผม นะครับ เมื่อเข้าเงื่อนไขที่ สี่ นะครับผมก็เมื่อรับค่ามาจากตัวพอร์ตนะครับผม มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ พันหนึ่งร้อย หรือ หรือ ค่ามากน้อยกว่าหรือเท่ากับ พันยี่สิบสี่ นะครับผมหลอด แอล อี ดี ที่ หนึ่ง ก็จะติดนะครับผมแล้วก็หลอด แอล อี ดี ที่ สอง ก็จะดับนะครับผมและก็จะ แสดงข้อความบนจอ แอล ซี ดี ว่า แอล อี ดี หนึ่ง เท่ากับ on นะครับผมแล้วก็ แอล อี ดี สอง เท่ากับ off นะครับผม ก็ตัวโค้ดก็มีเท่านี้นะครับผม ผมก็ไปดูการทำงานของแบบที่หนึ่งกัน เลยนะครับผมหลังจากที่เราอัปโหลดโค้ดที่เรา เขียนมาแล้วก็อัพลงบอร์ด Arduino เรียบร้อยนะครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับผม ก็ครับผมถ้าค่า ค่าของพอร์ต เท่ากับนะครับผม ที่รับมานะครับผมเท่ากับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับผมหลอด แอล อี ดี ก็จะ ดับทั้งสองหลอดนะครับผมแล้วก็เรามาปรับดูนะครับผม ถ้าค่า ค่าจากพอร์ตอ่า อ่าเท่ากับอ่า หนึ่งร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยนะครับผมหลอด แอล อี ดี ก็จะ ติดทั้งสองหลอดนะครับผม ก็ไปดูกันต่อนะครับผม ถ้ามีค่ามากกว่า ห้าร้อยครับผมห้าร้อยหนึ่งนะครับ ห้าร้อยหนึ่งหลอด แอล อี ดี ก็ ก็จะติด ดวงที่สองนะครับผมและดวงที่หนึ่งก็จะดับนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็ไปดูกันในแบบที่ สามเลยนะครับผมถ้า ถ้ามีค่า มากกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันหนึ่ง นะครับผม อ่า หนึ่งพันหนึ่ง นะครับ ก็จะปรากฏแบบนี้นะครับผมหลอด แอล อี ดี หนึ่งก็จะติดนะครับผมหลอด แอล อี ดี สองก็จะดับนะครับผม ก็ขอบคุณครับผม
ต่อไปนะครับจะมาดูตัวโค้ดในแบบฝึกหัดที่ สอง กันนะครับผม ครับ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของโค้ดในแบบฝึกหัดที่ สอง นะครับผม include นะครับ ประกาศ include สองบรรทัดนี้มาเพื่อให้ตัว บอร์ดกับหน้าจอรู้จักกันนะครับ ในส่วนของ Liquid Crystal ไอ สอง ซี นะครับ แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรุ่นของบอร์ดนะครับ แล้วก็มี สิบหก คอลัมน์ สอง แถวนะครับ แล้วก็ตัว int แอล ดี อาร์ ก็คือให้ ค่านี้เป็นค่าที่เอาไว้ตัวเป็นตัวแปรที่เก็บค่า แอล ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม button ให้ค่าเท่ากับ ศูนย์ ตัว state ให้ค่าเท่ากับ หนึ่ง ครับ ในส่วนของ void setup นะครับ ตัว pin mode นะครับ ก็จะกำหนดมาเป็นตัว ดี เจ็ด นะครับ ใช้เลข จี พี ไอ โอ เป็น สิบสาม นะครับ แล้วก็ตัว ดี สาม นะครับ ใช้เลข จี พี ไอ โอ เป็น ศูนย์ แล้วก็ตัว ดี สี่ นะครับ ใช้เลข จี พี ไอ โอ เป็น สอง นะครับ ตัว ดี เจ็ด นะครับ ให้เป็น input ตัว ดี สาม นะครับ ให้เป็น output และ ดี สี่ ก็ให้เป็น output เช่นกันครับ แล้วก็ serial begin นะครับกำหนดค่าความเร็วนะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ และตัว แอล ซี ดี begin ก็คือ ให้ตัวหน้าจอนะครับ เริ่มทำงานครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ void loop นะครับ บรรทัดแรกครับ แอล ซี ดี set cursor ก็คือเราจะเป็นการเซตตัวคอลัมน์และก็แถวของตัวหน้าจอนะครับ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ ก็คือ ช่องที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะครับ แอล ซี ดี print นะครับ ก็เป็นคำสั่งให้แสดงในหน้าจอนะครับ แสดงคำว่า L แอล ดี อาร์ value นะครับ เท่ากับ แอล ดี อาร์ value L แอล ดี อาร์ เท่ากับ analog read เอ ศูนย์ ก็คือค่าที่อ่านได้จาก analog ของ เอ ศูนย์ นะครับ ให้ไปเก็บค่าใน แอล ดี อาร์ ตัวแปรที่ที่ชื่อว่า แอล ดี อาร์ นะครับ แอล ซี ดี set cursor ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นการกำหนดค่า ค่าในหน้าจอนะครับ ว่าให้อยู่ในแถวที่ สิบเอ็ด นะครับ เอ่อช่องที่ สิบเอ็ด นะครับ แถวที่หนึ่ง แล้วก็ตัว แอล ซี ดี print นะครับ ก็ให้ print ตัวค่าของ ที่เก็บได้จาก เอ ศูนย์ นะครับ ก็คือ L แอล ดี อาร์ นะครับ ให้แสดงขึ้นบนหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วตัว button เท่ากับ Digital Read ก็คือตัว Digital Read นะครับ ตัวนี้เป็นเลข จี พี ไอ โอ นะครับ ก็ให้ตัว ที่อ่านค่าได้ในขา จี พี ไอ โอ สิบ สิบสาม นะครับ มาเก็บค่าใน button นะครับ ในตัว ของ button นะครับ ก็จะมาแสดงใน บรรทัดนี้นะครับ ก็คือ serial print ln นะครับ แสดงค่าของตัว button ครับ ครับ ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนเงื่อนไขของ if else นะครับผม ตัว if ตัวแรกนะครับ ก็คือ button เท่ากับหนึ่ง state นะครับ ก็จะบวก หนึ่ง state ค่า state นะครับ ก็จะเท่ากับ state บวกหนึ่งก็คือค่า state ก็จะบวกทีละหนึ่งนะครับ ค่า state ที่เราเก็บได้นะครับผม ก็จะถูกบวกเป็นหนึ่งซึ่งค่า state เริ่มต้นนะครับ ก็เราเซตให้มันเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวปุ่มตัวนี้ครับ จะเท่ากับหนึ่งได้ก็คือ จะต้องมีการกดปุ่มบนบอร์ดหนึ่งครั้งนะครับผม ก็บอร์ดของเราเออตัว button นะครับ ของเราก็เซตมาให้เป็นศูนย์เมื่อกดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ตัว button ก็จะ กลายเป็นหนึ่งก็พอเป็นหนึ่งปุ๊บก็จะทำงานใน ในบรรทัดนี้นะครับ ก็คือ state ให้บวกหนึ่งพอ state บวกหนึ่งปุ๊บ ค่า state เป็นหนึ่งอยู่แล้ว พอบวกหนึ่งก็จะเข้ามาในเงื่อนไขของ if ตัวนี้นะครับ ก็ state เท่ากับสองนะครับ ก็จะทำงานในบรรทัดของ Digital Write นะครับ ก็คือให้หลอดไฟ ดวงที่หนึ่งเนี่ยครับ ติดและหลอดไฟดวงที่สองดับนะครับผม ก็เลขศูนย์กับสองก็คือเลข จี พี ไอ โอ นี่นะครับศูนย์ก็คือ ดี สาม นะครับสองก็คือ ดี สี่ นะครับผม ก็แล้วก็ให้ตั้งค่านะครับ ที่ตัวหน้าจอให้แสดงที่ช่องแรกนะครับ เริ่มต้นที่ช่องแรกแล้วแถวที่สองนะครับ เป็นคำสั่งของ แอล หนึ่ง ก็คือหลอดไฟดวงที่หนึ่งนะครับ ติดแล้วก็หลอดไฟดวงที่สองนะครับ ดับ ครับผม ในส่วนของ if else ต่อไปก็คือเมื่อกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัว state ที่เป็น สอง อยู่แล้วเนี่ยก็จะถูกบวกมา หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สาม นะครับ พอเป็น สาม ปุ๊บก็จะทำงานในส่วนบรรบรรทัดตรงนี้นะครับ ในส่วนของ else if ตรงนี้นะครับ ก็หลอดไฟดวงที่ หนึ่งเนี่ยครับก็จะ ดับนะครับ หลอดไฟดวงที่ สอง ก็จะติดนะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็นการ set cursor ก็คือเซตตำแหน่งของตัวที่จะให้ขึ้นบนหน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นคำสั่งของตัว print นี่นะครับ แอล ซี ดี print ให้หลอดไฟดวงที่ หนึ่งเนี่ยครับขึ้นว่า off หลอดไฟดวงที่ สอง ขึ้นว่า on นะครับ เมื่อกดปุ่ม อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มครั้งที่ สาม ตัว state นะครับ ก็จะถูกบวกขึ้นมาคือเซตตำแหน่งของตัว ที่จะให้ขึ้นบนหน้าจอนะครับ ก็จะขึ้นคำสั่งของตัว print นี่นะครับ แอล ซี ดี print ให้หลอดไฟดวงที่ หนึ่งเนี่ยครับขึ้นว่า off หลอดไฟดวงที่ สอง ขึ้นว่า on นะครับ เมื่อกดปุ่ม อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดปุ่มครั้งที่ สาม ตัว state นะครับ ก็จะถูกบวกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น หนึ่ง ก็ทำงานใน เงื่อนไขของ else if บรรทัดนี้นะครับ หลอดไฟ ทั้งสองดวงนะครับ ก็จะติดแล้วก็จะขึ้นสถานะว่าหลอดไฟติดทั้งสองดวงนะครับ ครับแล้วเมื่อกดปุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัว state นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า เมื่อ state มีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ ก็คำสั่งก็คือให้ state กลับไปเป็น หนึ่ง นะครับผม เมื่อ state กลับไปเป็น หนึ่ง นะครับ มันจะมาทำงานในเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็คือให้หลอดไฟดับทั้งสองดวงนะครับ แล้วก็จะขึ้นคำว่า off ซึ่งพอเราเปิดการทำงานของบอร์ดนะครับ เงื่อนไขที่เราตั้งมาก็คือ state เท่ากับหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ในบรรทัดนี้นะครับ ก็จะลงมาทำงานในบรรทัดของ else if บรรทัดนี้นะครับ ผมมันจะเข้าในเงื่อนไขนี้ตั้งแต่เริ่มต้นในการเปิด เปิดหรือเสียบเสียบตัวบอร์ดนะครับผม ครับนี่ก็จบไปแล้วนะครับของส่วนของโค้ดนะครับ ทีนี้เราไปดูในการต่อ ลงบอร์ดเลยนะครับ ครับนี่นะครับก็จะเป็นการทำงานในแบบฝึกหัดที่สองนะครับ ในตัวหน้าจอนะครับ ก็จะแสดงค่า แอล ดี อาร์ นะครับ เมื่อเราเอานิ้วไปอังๆนะครับ ที่ตัว รับแสงนี้นะครับ ก็ค่ามันก็จะเปลี่ยนนะครับ เมื่อปล่อยก็ ครับผม ก็เมื่อกดปุ่มนะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนของปุ่มนะครับ เมื่อกดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ก็หลอดไฟ ดวงที่หนึ่งนะครับ ก็จะติด และดวงที่สองจะดับนะครับ เรากดปุ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลอดไฟดวงที่สองก็จะติดนะครับ แล้วก็หลอดไฟดวงแรกก็จะดับนะครับ แล้วก็จะขึ้นในหน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วพอกดปุ่มครั้งที่สามนะครับ หลอดไฟก็จะติดทั้งสองอันนะครับ ก็จะขึ้นในหน้าจอว่า on ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เมื่อกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่สี่นะครับ ครับ หลอดไฟก็จะดับทั้งคู่นะครับ จะเป็นการทำงานแบบวนลูปนะครับผม
นะครับ เราจะมาดูโค้ดของแบบฝึกหัดที่สามกันนะครับ เอ่อครับสองบรรทัดแรกนะครับคือโค้ด include นะครับที่ประกาศให้หน้าจอรู้ครับ เอ่อครับสองบรรทัดแรกนะครับคือ include ประกาศให้บอร์ดรู้จักกับ หน้าจอครับ บรรทัดที่ห้านะครับคือ Liquid Crystal ไอ สอง ซี แอล ซี ดี ไอตัวนี้ครับ ศูนย์ เอ็กซ์ ยี่สิบเจ็ด คือรุ่นของบอร์ด สิบหก คือ สิบหก ช่องครับ แล้วก็ สอง ก็คือ สอง แถวนะครับ ในตัวของบอร์ด อ่า สองบรรทัดนี้นะครับ con in trig pin และ con in echo pin ทั้ง สิบสอง และ สิบสี่ คือ เป็นการประกาศตัวแปรของ บอร์ด ดี หก และ ดี ห้า ครับ โอเคครับ สองบรรทัด สิบเอ็ด สิบสอง ก็คือบรรทัดแรกนะครับ ก็คือการรับค่าจาก บอร์ดนะครับ ให้มาเป็นแปลงเป็นเซน แล้วก็บรรทัดที่สองก็คือจากเซนนะครับ ให้แปลงมาเป็น ค่านิ้วครับ ต่อไปนะครับ สาม สามบรรทัดนี้นะครับ บรรทัดแรก long duration นะครับ ไว้สำหรับเก็บระยะ ที่คลื่นเสียงเดินทางไปและกลับครับ บรรทัดที่สอง float distance ไว้สำหรับเก็บค่า ระยะทางในเป็นหน่วยของเซนติเมตรนะครับ และ สาม float distance สำหรับเก็บ ค่าระยะในหน่วยของนิ้วครับ สองบรรทัดนี้นะครับ int state คือให้ค่าสถานะ ของปุ่มเป็นศูนย์ และ int button ก็คือให้ค่าสถานะของปุ่ม ครับ ต่อไปเป็นส่วนของ void setup นะครับ serial begin นะครับนั่นก็คือความเร็วของ หน้าจอ ของบอร์ดนะครับ และในส่วนของ pin mode trig pin นะครับ ให้ตั้งค่าเป็นเอ่อ output echo pin ตั้งค่าเป็น input สอง ก็คือเลข จี พี ไอ โอ ของ ดี สี่ ศูนย์ เลข จี พี ไอ โอ ของ ดี สาม แล้วก็ สิบสาม เลขเป็น จี พี ไอ โอ ของ ดี เจ็ด ส่วน แอล ซี ดี ให้แสดงบนหน้าจอครับ ต่อไปเป็นส่วนของ void loop นะครับ บรรทัดนี้นะครับ button digital read ก็คืออ่านค่าสถานะของปุ่ม จากขาที่ สิบสาม ครับ บรรทัดต่อไป serial print in button แสดงค่าสถานะของปุ่มบน serial monitor ครับ บรรทัดต่อไปถ้าถ้ากดปุ่ม มันจะแสดงสถานะเป็น high หรือว่าเลขหนึ่งครับ แล้วก็บรรทัดนี้ จะเพิ่มตัวแปรของ state ขึ้นทีละหนึ่งครับ แล้วก็บรรทัด delay ห้าสิบ ก็คือการหน่วงเวลามิลลิวินาทีครับ ครับ ในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ ให้เอ่อตั้งค่า trig pin เป็น low ครับ แล้วก็บรรทัดต่อไปก็คือให้มันหน่วงเวลาเป็น สอง ไมโครวินาทีครับ และบรรทัดที่ สาม ตั้งค่า trig pin เป็น high นะครับ ให้ เป็นเวลา สิบ ไมโครวินาทีเพื่อเพิ่มเสียงขึ้นออกไปครับ และบรรทัดสุดท้ายตั้งค่าเป็น trig pin ให้มันกลับไปเป็น low ครับ ต่อไปเป็นส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ บรรทัดแรกนะครับ คือรอรับสัญญาณจากขา Echo Pin และวัดระยะตั้งแต่สัญญาณเริ่มเป็น High จนกลายเป็น Low แล้วเก็บค่าในตัวแปร ของ duration ครับ บรรทัดนี้ คำนวณระยะในหน่วยเซนติเมตร โดยนำระยะเวลาที่วัดได้ เป็น duration คูณกับความเร็วเสียงและหาร สอง เพราะคลื่นเสียงเดินทางไปและกลับ ส่วนบรรทัดที่ สาม นะครับ แปลงค่าระยะจากเซนติเมตรให้เป็นนิ้วครับ ต่อไปเป็นส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับ ทั้ง Serial Print และ Serial Print แอล เอ็น จะแสดงเป็น เซนติเมตรและนิ้วเพื่อแสดงบน Serial Monitor และมี delay เป็น สองร้อย มิลลิวินาทีครับ ต่อไปเป็นส่วนของ if else if state เท่ากับ ศูนย์ เมื่อ state เท่ากับ ศูนย์ มันจะทำงานในวงเล็บตรงนี้ และ state เท่ากับ ศูนย์ เรากำหนดไว้ด้านบนแล้ว ครับบรรทัดแรก set cursor คือการ ตั้งค่าในช่อง และบรรทัดที่สอง print คือการแสดง ซี เอ็ม ในช่องที่ หนึ่ง และบรรทัดที่ สอง คือ แสดง นิ้ว ครับและใน สอง บรรทัดนี้นะครับ คือบรรทัดแรก คือตั้งค่าช่องเหมือนเดิม และบรรทัดที่ สอง คือแสดงค่า ที่รับมาเป็นเซน และบรรทัดที่ สอง แสดงค่าที่รับมาเป็นนิ้ว ครับในส่วนของ else if นะครับ ในส่วน state เท่ากับ หนึ่ง ได้อยู่ในเงื่อนไขของการกดปุ่ม เมื่อปุ่ม ถูกกดค่า state จะบวก หนึ่ง ตรงนี้ครับ ซึ่ง state ที่เริ่มค่าเป็น ศูนย์ การกดปุ่มแต่ละครั้ง state จะบวกตัวเอง ทีละหนึ่ง การกดปุ่มครั้งที่หนึ่ง state จะเป็นหนึ่ง กดปุ่มครั้งที่สอง state จะเป็นสอง กดปุ่มครั้งที่สามจะเป็นจะเป็น state ที่สามและเมื่อเป็นที่สามปุ๊บ state จะกลับมาเป็นศูนย์ และจะมาทำงาน ใน state ที่ บรรทัดนี้ต่อ ครับในเงื่อนไขต่อไปนะครับ distance ถ้าค่าเซนมากกว่าหรือเท่ากับ แปด ไฟดวงแรกกระพริบและมี delay ห้า มิลลิวินาที และถ้าค่าเซนติเมตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด ไฟดวงที่สองจะกระพริบครับ เมื่อได้โค้ดแล้วนะครับ มาดูการทำงานของบอร์ดที่เราอัปโหลดมาครับ ตัวแรกนะครับก็คือการ
ตอบแบบที่สองเสร็จยัง แบบฝึกหัดที่สอง
เอ่อ
ขอขอดู
ultrasonic นะครับครับ ถ้าค่า มากกว่า แปด ดอกไฟดวงไฟดวงแรกนะครับ ก็คือดวงนี้นะครับ จะกระพริบ ต่อนะครับ ถ้าค่าน้อยกว่า แปด ดวงไฟดวงที่สองจะกระพริบนะครับ มาดูการกดปุ่มครั้งที่หนึ่งนะครับ เมื่อกดปุ่มครั้งแรกจะแสดงค่าเซนนะครับ และมาดูการกดปุ่มครั้งที่สองนะครับ จะแสดงค่านิ้ว และเมื่อกดปุ่มครั้งที่สามนะครับ จะกลับมาแสดงทั้งเซนและ นิ้วครับ ครับพวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ